สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านนะคะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ ค่ะป้านาถให้ชมนะคะป้านาถนำเหรียญมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ สมสมบัติผลัดกันชมค่ะนะคะ ป้านาถนำมาในวันนี้นะคะ คือเหรียญสิบบาทและห้าบาท หมุนเวียนค่ะ เพราะช่วงนี้กระแสหมุนเวียนอะมาแรงมากค่ะ คือมีกระแสว่าเหรียญหมุนเวียนถูกนำกลับเข้ากรมนะคะ เรียกเก็บเข้าไปแล้วเอาไปหลอมนะคะ เอาไปหลอม เพราะฉะนั้นนะคะก็เป็นที่น่าเสียดายนะคะ นักสะสมจึงต้องรีบเก็บเหรียญหมุนเวียนในตอนนี้นะคะ รีบคว้าเก็บไว้ก่อนก่อนที่จะไม่มีให้เก็บใช่ไหมคะ เพราะว่า เหรียญของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ ถูกนำไปหลอมตามกระแสนะคะ จริงเท็จประการใดป้านาถไม่ทราบนะคะป้านาถป้านาถได้ยินเขาพูดกันป้านาถพูดตามเขานะคะ ไม่มีแหล่งอ้างอิงที่แน่นอนนะคะ พูดตาม พูดตาม ที่ ได้ยินมานะคะ วันนี้ป้านาถนำมาให้ชมนะคะ เหรียญ ห้าบาทนะคะ ตัวติดอันดับหนึ่งของเหรียญห้าบาทหมุนเวียนนะคะ ปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบนะคะ ตัวติดอันดับหนึ่งนะคะ ของเหรียญหมุนเวียนนะคะ สองพันห้าร้อย สี่สิบ ห้าบาทที่นิยมเล่นกันทุกวันนี้นะคะ เล่นกันปัจจุบันนี้ก็จะมีอยู่สองเหรียญด้วยกันนะคะ คือ สองห้าสี่ศูนย์นะคะ อันดับหนึ่งและสองห้า สี่หก ค่ะ มาอันดับสองนะคะ ที่นิยมสูงสุดอยู่ใน ชั่วโมงนี้นะคะ ราคาซื้อขายก็ ไม่ไม่เบาอะค่ะ ราคาตอนนี้เริ่มแรง เพราะเริ่มเริ่มหายากนักสะสมเริ่มตื่นตัวมาเก็บเหรียญหมุนเวียนนะคะ เพราะฉะนั้นเหรียญหมุนเวียนตอนนี้ราคาจะพุ่งขึ้นค่ะ เหรียญ เนี่ยค่ะ ด้านหน้านะคะ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ เหรียญห้าบาทนะคะ เหรียญห้าบาทหมุนเวียนเหรียญกระสาบคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดง พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตมหา วนารามค่ะ ดุสิตวนาราม วัดเบญจมาศบ่อพิษดุสิตวนารามค่ะ ชนิดราคาห้าบาทนะคะ เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่ศูนย์นะคะจำนวนผลิต ปีสี่สิบนะคะจำนวนผลิตเพียง หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญค่ะเนี่ยค่ะเหรียญปีสี่สิบนี่ค่ะจำนวนผลิตนะคะ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญ ใน หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญก็อยู่ที่ป้านาถนี่หนึ่งเหรียญนะคะเพียงหนึ่งเหรียญนะคะป้านาถขอมีไว้คุยกับคนอื่นเขาบ้างอะนะคะเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องค่ะ มีเพียงเหรียญเดียวป้านาถก็ภูมิใจสุดแล้วค่ะดีใจแล้วค่ะ นะคะแต่เหรียญ เหรียญเหรียญปีสองห้าสี่หกเนี่ยจะมีเยอะหน่อยค่ะไม่ไม่ได้อยู่ในมือเยอะนะคะคือหมายถึงซื้อมาขายไปอะค่ะผ่านมือเยอะหน่อยค่ะเพราะจำนวนผลิตของเขานะคะสองห้าสี่หกจำนวนผลิตนะคะหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเหรียญค่ะ เนี่ยค่ะนะคะ อีกเหรียญหนึ่งนะคะที่ป้านาถนำมาให้ชมนะคะคือเหรียญสิบบาทสิบบาทสองสีนะคะ เหรียญสิบบาทสองสีคือสิบบาทหมุนเวียนนะคะสิบบาทหมุนเวียนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ เหรียญเหรียญปีสามหนึ่งนะคะเป็นเหรียญนะคะ กระสาบโลหะ สองสีค่ะด้านหน้านะคะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะด้านหลังนะคะพระปรางวัดอรุณ ราชวร ระ ลิ้นพันลิ้นพันขอโทษนะคะ พระปรางวัดอรุณราชวรารามค่ะ ชนิดราคาสิบบาทพศที่ผลิตออกมาก็คือตรงหน้าเหรียญน่ะนะคะสองห้า สามหนึ่งจำนวนผลิตนะคะหกหมื่น สองร้อยเหรียญค่ะ เหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งนะคะจำนวนผลิตนะคะ หกหมื่นสองร้อยเหรียญนะคะ ขนาดนะคะยี่ ยี่สิบหกมมนะคะขนาดน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมค่ะ ตอนนี้ราคา ยู เอ็น ซี นะคะพุ่งไป น่าจะแตะ สองพัน ป้านาถว่านะคะมีแนวโน้มแน่นอน มีแนวมีแนวโน้มแตะ สองพัน ค่ะ เพราะ ผู้ที่ถือไว้นะคะคนที่เขามีกำลัง เก็บค่ะเขาจะถือไว้แล้วเขาจะไม่ยอมปล่อยออกมา คือถ้าเหรียญสะสมนะคะไปอยู่ใน มือของ ของคนที่เขามีกำลังอะนะคะ คราวนี้ก็คราวนี้ก็จะอยู่ที่เขาแล้วค่ะเขาจะปั่นออกมาเท่าไหร่ก็เขากำหนดได้นะคะ ถ้าจะอยู่ในมือพ่อค้าแม่ค้านี่ก็คือราคาอยู่ในท้องตลาดทั่วไปซื้อมาขายไปราคาก็จะหมุนเวียนกันอยู่ประมาณ อยู่ใน วงหมุนเวียนประมาณนี้ประมาณนี้อ่าซื้อเท่านี้ขายเท่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะกำไรนิดหน่อยแต่ถ้าตราบใดที่เหรียญวาระหรือเหรียญที่ระลึกอะไรก็ช่างนะคะใดๆนะคะถ้าไปอยู่ในมือ ของผู้ มีกำลัง ถือนะคะ ก็จะอยู่ใน กำหนดของเขาได้ค่ะเขาจะกำหนดได้ว่าเขาจะปล่อยไม่ปล่อยจะราคาเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ จะเป็นนี้จริงๆค่ะหลายรุ่นที่ป้านาถเห็นเห็นมาผ่านๆมานะคะเขาจะเก็บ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 ไว้เยอะๆแล้วเขาพอใจปล่อยเท่าไหร่เขาก็จะปล่อย ด้วยความที่เราอยากได้เราก็ต้องยอมใช่ไหมคะ ป้านาถอยากมีสตังค์เยอะๆจะได้เก็บไว้อย่างเขามั่งจังเลยนะ จะเก็บให้หมดเลย มโนค่ะมโนฝัน ค่ะ พูดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เนาะเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเอ่อสิบบาทนะคะสิบบาท ป้านาถแนะนำอีกนิดนึงอย่าเพิ่งจบ เอ่อ ปี ป้านาถแนะนำนะคะปีสองห้าห้าสองนะคะ ควรเก็บค่ะป้านาถคิดว่าควรเก็บเพราะป้านาถหาในท้องตลาดเองแล้วป้านาถไปแลกมาคัดนะคะสองห้าห้าสองป้านาถเจอน้อยมากค่ะเจอน้อยกว่าห้าสี่ซึ่งห้าสี่เขาจัดอันดับติดหนึ่งในสิบนะคะห้าสามห้าสี่ ติดอันดับหนึ่งในสิบซึ่งห้าสองไม่ติดอันดับอะไรเลยแต่เหรียญหายากมากค่ะป้านาถขอฝากเหรียญห้าสองไว้พิจารณาด้วยนะคะ ท่านใดที่มีโอกาสเก็บได้นะคะขอให้เก็บเหอะนะคะห้าสองช่วงนี้ป้านาถคิดว่าราคาคงจะไม่แพงราคาคงจะไม่ไม่ต่างหน้าเหรียญเท่าไหร่อะนะคะ ถ้าถ้าคิดจะเก็บปีห้าสี่หรือว่าหนึ่งในสิบนะคะป้านาถขอขอฝากห้าสองไว้ในอ้อมใจของท่านทุกท่านขอขอฝาก สิบบาทปีสองห้าห้าสองไว้ในความพิจารณาของทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะป้านาถฝากห้าสองแล้วเนาะค่ะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่กดติดตามป้านาถติดกดรับชมป้านาถนะคะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจน โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ